แฟนเอ้ยไปอันอัปโหลดอันหนังสือพิมพ์ค่ะ <laughs> มานั่งอยู่หน้าบ้านนั้น เฮือนแม่เอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ บ่มีคนอยู่เลยค่ะ นำเฮือนนี้ก็ได้ ปิดมาหลายยาวนานแล้ว เพิ่นเสียไปหมดแล้วค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่เอ้ย เพิ่นเสียไปยาวนานแล้ว หลายปีแล้ว เป็น 10 กว่าปีแล้วค่ะ แม่เอ้ยนี่ก็เสียตั้งแต่ปี 2013 เนาะค่ะเนาะ พ่อเอ้ยนี่ โอ้ย เป็นจักเกือบ 30 ปีแล้วค่ะ เพิ่นเสียไป เหลือแต่ความทรงจำนะจ๊ะเด้อ คิดฮอดกะมาคุปีก็มานั่งจึ้งอยู่นี่ค่ะ เอ้า เฮืออันมีความสุขกันทุกครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ